สวัสดีครับ <laughs> อันผมว่าสิถามว่าตาจริงนะเพื่อนอยู่เนาะครับเนาะ
เพราะเพิ่นก็อยู่บ้านนั่นแหละค่ะ
ที่ดินตรงเนี้ยที่ดินตรงบ้านตาจริงนี่
ค่ะ
มันเป็นที่ดินไผ่ครับ
ที่ยายนั่นแหละตะกี้บ้านนี้เพิ่นหาปั่นหลานสาวค่ะเพิ่นเอาให้หลานสาวลูกยายนี่แหละ
ยายให้หลานสาว
ค่ะ
แล้วให้อยู่
เออให้ผู้จริงอยู่เบิ่งกันนั่นแหละเพิ่นก็อยู่หั่นแหละ
อยู่เบิ่งที่เนาะสมมุติว่าที่มา แปลงเฮือนให้ใหม่น้ำท่วมถึงบ่ครับ
เออน้ำท่วมถึงอยู่ได้ค่ะ
บ่ถ้าแปลงเฮือนให้ใหม่นี่เฮ็ดได้บ่ครับเอ็ดบ้านใส่ให้ตาจริงอยู่นี่แหละ
ค่ะ
สำสารเราเสียหั่นละพูดละเอาจนเราเสียหั่น
โอ้ยสาธุเลยค่ะแห้งดีเลยค่ะ
เอ็ดเฮือนเอ็ดห้องน้ำหั่นแกเป็นพิการพิสังหรือบ่
พิการนั้นพิการแต่เรียนหนังสือแต่น้อยๆพุ่นเลยค่ะ
เพิ่นได้เงินพิการบ่ครับ
เพิ่นก็ได้เงินพิการนั่นแหละค่ะ
เป็นผู้พิการ
ค่ะ
เป็นคนพิการในตำบลนะครับเนาะ
ค่ะ
บ้านนี้บ้านแกยังอยู่ในบ้านนะบ่ครับ
ก็ที่อยู่หั่นล่ะวะค่ะเพิ่นบ่ได้ไปไส
ผมสิรบกวนพาไปหาเนี่ย
โอ้ยใจเสียก่อน
เบิ่งว่าชี้จังใดได้นะครับได้ละเป็นคนพิการในตำบลได้รับความช่วยเหลือเป็นการทำบัตรเนาะ ทำบัตรคนพิการแล้วก็มี เงินเบี้ยยังชีพคนพิการประจำเดือน เพิ่นจักปีแล้วครับ
บ่แม่น40สิ50หรอกค่ะ
จะ50 ปีเนาะผมมาสำรวจเบิ่งว่าจะสามารถ
ไปซองเบิ่งเพิ่นก็ได้
ไอ้ ช่วยเหลือได้แบบใดได้แน่ คุยได้สบายแล้ววะเพิ่นบ่มีหยังแล้ววะ อันนี้นะนี่นะ บ้านของนายจริงผ่องใสยานะครับที่กำลังวางแผนว่าจะทำการช่วยเหลือเขายังไงนะ ห้องน้ำอ่ะ เห็นห้องน้ำปะ ห้องน้ำคืออยู่ด้านล่างคือถ้าแกจะเข้าห้องน้ำคือต้องลงมาแล้วก็เข้าห้องน้ำเหรอครับ
ค่ะ เพื่อตอนยามน้ำท่วมก็เป็นแหละ
น้ำท่วมถึงไหน
ถึงพี่แล้ว อันนี้ ลูกสาวก็มาคูณเบิดเป็นอะไรเลยนี่
น้ำท่
ตะกี้มันต่ำค่ะ
วมถึงนี่บ่ครับ
เบิ่งในแม่กระจายผมค่ะ อันมันต่ำบหลีได้ทาง
ท่วมนี่ท่วมถึงบันไดบ่
ค่ะจริง ออกมาส่องเบางในเพิ่นน่ะแม่ มีเสื้อมีผ้าใส่อยู่
บ้าน ตาจริงผ่องใสยาแกได้รับการเสนอชื่อหลายรอบทุกครั้งที่มีการช่วยเหลือก็จะมีเสนอชื่อแกตลอด
กัน หวัดดีเพิ่น
ตาจริงอยู่กับไผ่สวัสดีครับตาจริงอยู่กับไผ่
นี่คนเดียว
อยู่ผู้เดียวบ่
ครับทุกข์ยากแค่ไหนไป
ไฟก็ไม่มี
รับไฟ
ผมเข้าไปเบิ่งได้บ่ครับ
มาเปลี่ยน
ได้แค่ไหน
ขอไปดูหน่อย
อยู่คนเดียว
อยู่ผู้เดียว
บ้านนี่เป็นบ้านยกขึ้นนี่นะอันนี้มีฐานเรียบร้อยบ่เป็นอย่างหรอกคือซ่อมแซมไม่เยอะซ่อมทำได้ซ่อมแซมไม่เยอะไม่เดี๋ยวผมขอเบิ่งหน่อยนะครับเด้อ พื้นก็ เป็นไม้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ อยู่เป็นหมู่กันนี่นะครับเนาะอยู่นำกันนี่เนาะ
มวยจิ๊ดเซียวยิดเสี่ยวหรือเสี่ยวกันฮะ
สองคนป่ะครับ อ๋อ
มาเล่นนะไม่ซื้อหรอวะอ๋อครับผม
ไม่ได้สู้จาน
มาคุยกันเนาะ
นี่อันนี้พวกนี้
อย่ากงน้อยกงอย่าหมู
ข้างบนเบื้องข้างบน ข้างบนก็เป็นไม้แบบเนี้ยโอเคมันมีไม้ที่แข็งแรงหลายอยู่
โครงโอเคอยู่
แต่ว่าขาดเรื่องการซ่อมแซม
โครงโอเคอยู่
ฝาบ้าน
เปลี่ยนผนังเปลี่ยนบางส่วน
ขาดเรื่องฝาบ้าน ตัวบ้านประเมินแล้วสังกะสี พวกนี้ ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ว่าไม้ต่างๆเนี่ย ของจริงล้วนๆซึ่งใช้งบประมาณในการซ่อมแซมไม่เยอะนะครับ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำสังกะสีล้วนๆเลยเดี๋ยวจะไปดูห้องน้ำกันลงห้องน้ำเนี่ยคือลงตรงนี้ไม่ได้
ต้องเฮ็ดบันไดให้แก
ต้องทำบันไดลง ห้องน้ำนี่ห้องน้ำลงตรงนู้นไม่ได้ต้องมาลงทางนี้เดินอ้อมมาเดี๋ยวพามาดู ห้องน้ำเป็นแบบ ส้วมซึม ประตูเปิด ติดพื้นด้านล่าง แล้วก็ พังด้านข้างนี้พัง นะนี่ก็รั่ว ถ้าทำห้องน้ำก็คงจะต้องขุดใหม่นะครับขุดใหม่ คงจะใช้งบประมาณอีกน้อยอีกนิดนึง ในการทำห้องน้ำอันนี้ก็ปล่อยให้อยู่แบบนี้เลยนะครับอาจจะรื้อสังกะสีแล้วก็ปิดตรงนี้ไปอาจจะต้องไปขุดใหม่เพราะคงคนที่มาทำช่วยคงจะไม่รื้อฝานี่ออกหรอกน่าจะทำใหม่นะครับบ้านเนี้ยบ้านของนายจริงผ่องใสยาเนี่ยเสาบ้านเนี่ยเป็นคอนกรีต เป็นเสาคอนกรีตนะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำท่วมเทียบตรงนู้นก็น่าจะเอวแล้วนะ น้ำท่วมนะครับน่าจะเอวนู่นแหละไม้บ้านหลังนี้เป็นไม้จริงล้วนๆเลย ไม้แน่นๆเลยโอเคไม่เป็นปัญหา เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่มาทำนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นไม้จริงๆทั้งหมดเนี่ยมันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการซ่อมแซมได้ ทีนี้เราก็จะกลับไปคุยกันที่อบต.นางัวแล้วว่าจะทำยังไงกันนะครับ ยายประนอม
ค่ะ
เกี่ยวข้องอย่างกันกับตาจริงครับ
ฉันเป็นพี่สาวเพิ่นค่ะ
เป็นพี่สาวเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ตาจริงอยู่นี้มากี่ปีแล้วครับ
ที่จริงอยู่นี่ก็มา2 ปี3 ปีหรือบ่ค่ะ
2-3 ปีแล้ว
2-3 ปีเลยยามน้ำท่วมมันก็ท่วมถึงพี่เลยถึงถนนพี่เลย
เพื่อนบ่มีอาชีพเนาะครับเนาะ
บ่มีอาชีพหยังค่ะอยู่เฮือนนี่แหละ
ช่วยเวียกช่วยงานหมู่บ้านอยู่บ่
มีแต่ ช่วยหยังก็บ่เป็นแหละมีแต่เอ้ยน้องเอาข้าวเอาปลามาส่งค่ะ
บัด
ทำงานบ่ได้
พอใช้งานไปนั่นไปนี่ก็พอได้อยู่เนาะ
ค่ะสารเพิ่นก็พอได้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวจะไปคุย
มีหยังก็ฝากหน่อยเด้อค่ะเด้อ
สิไปคุยเบิ่งครับ
ค่ะเพิ่นก็มาหลายเทื่อแต่พี่เอื้อยอยู่เพิ่นก็ว่าสิมาช่วยเหลือหากบ่ช่วยไปอยู่บ้านหลังนั้นนี่ ก็ย้ายมานี่จนตาย
ครับ
เพิ่นมาถ่ายรูปหมายรอยเอาหั่นจนพ่อกับแม่ก็ตาย
ก็ยังไม่ได้ช่วยเหลือ
ก็ยังบ่ช่วยเหลือ
เดี๋ยวไปเบิ่งกันได้ครับว่าทางอบต.ที่สามารถช่วยอันใดได้แน่เนาะ
เคยเลยเสีย ค่ะ
เดี๋ยวจะว่ากันว่าจะช่วยกันยังไง
ค่ะ
เนาะครับนี่ทางนี้เป็นหน้าต่างด้านนี้ บ้านหลังนี้เป็นขนาด น่าจะประมาณ3 คูณ 4เท่ากันแหละ เพราะว่าไม้หน้า20อยู่ข้างล่างมันบ่แม่นไม้หน้า15แล้วประมาณหน้า20ได้ แล้วก็ทุกอย่างเป็นไม้จริงล้วนๆซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ได้ ใช้งบประมาณไม่เยอะ เดี๋ยวผมจะเข้ามาแจ้งข่าวว่าได้บ่ได้จังไดเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะทุกคันเลยค่ะขอบคุณหลายๆ
คร บครับ ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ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  ก็เดี๋ยวเราไปดูกันไปคุยกันก่อนว่าเราจะสามารถช่วยอะไรได้มั่งร้อนมากตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับเด้อ
ค่ะขอบคุณ
ครับเข้าเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ